เสร็จสรรพค่ะ
มาไหนไหนผลงานเป็นยังไงคะ
เป็นอย่างนี้
คะ
อย่างนี้เลยค่ะ เรนโบว์ทั้งหมด
ดึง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 อ้าวเดี๋ยวนะคะขยายเกินไปนะคะ
มีขาวอยู่แค่ตรงเดียวคือก้อนเมฆ
โอ้สวยจังเลยค่ะ
กับจุดๆ
ปรบมือค่ะ โอ้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง MieMie Lovely Show ด้วยนะคะ
ว้าว มิมี่ทำอะไรอยู่คะลูก
หนูกำลังวาดรูปนั้นแมวค่ะ
ว้าว ใช้กระดานวาดรูปอิเล็กทรอนิกส์ที่แม่ซื้อให้เป็นของขวัญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนูชอบมากๆเลยนะคะ
ว้าว ดียังไงคะ
ก็วาดรูปได้ด้วย ระบายสีได้ด้วย เขียนอักษรได้ด้วยนะคะ
อ๋อ เราใช้ปากกาใช่ไหม ใช้เพนปากกาเนี่ยเป็นตัววาดรูปเลย ไม่ต้อง
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องใช้เมาส์วาดรูปเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ หนูใส่ลายเซ็นให้ด้วยนะคะ
เด็กๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าแม่ได้กระดานวาดรูปนี้มาได้ยังไง
มีมี่รู้ค่ะ วิธีการสั่งซื้อก็คือ หนึ่ง สั่งซื้อที่ร้าน momami ช็อป สอง ซื้อจากแอป Youpik ค่ะ Youpik เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ในรูปแบบของ social commerce ค่ะ ในเครือของ Lazada
ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปติดตั้งโปรแกรม Youpik ก่อนนะคะ ไปดาวน์โหลดโปรแกรม Youpik ก่อน
ใช่ค่ะ
จากนั้นเราก็จะ
สามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าการสมัครในแอป Youpik เราจะต้องไปกรอกรหัสคำเชิญก่อนนะคะ รหัสคำเชิญของน้องมีมี่ชื่อว่าอะไรคะ
คือ ชื่อของมิมี่ใน Youpik นะคะ คือ jaejin ค่ะ
รหัสคำเชิญเลขที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งห้าแปดเก้าสามสาม คือรหัสคำเชิญของมิมี่เองค่ะ
เข้าไปกรอกรหัสคำเชิญได้เลยนะคะ
เพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะวาดเรนโบว์อยู่
อุ๊ยมีตาด้วยมาแล้วลูก นี่มันก้อนเมฆนี่นา
ใช่ เอาจมูกกับปากด้วยดีกว่า สีชมพู แก้มนิดๆน่ารักไหม
น่ารักค่ะ
ตา
มาเริ่มมาแล้ว อุ๊ย
ว้าว
เขินอะไรอยู่คะก้อนเมฆ
ไม่ใช่ค่ะ แค่มีแก้ม ส่วนอีกอันนึงก็ตาคนละสไตล์อันนี้ก็แก้ม
อืม
และเริ่มทำเรนโบว์เลย
โอ้โอ้โอ้ยสีสี
อุ้ย
เรนโบว์นี่สีอะไรคะลูก
ม่วงครามฟ้าเขียวเหลืองแสดแดง
ค่ะ
ชุบสีส้ม อุ๊ยหรือเหมือนใหญ่เกินไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรแก้ได้สีเหลือง
การวาดเหมือนวาดในกระดาษเลยไหมคะ
เหมือนค่ะ ลบลบลบ
โอ้มีลบได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ระบายสีเห ลือง
ปุ่มลบนี่เรากดตรงไหนในปากกาคะ
เขียว
ปุ่มบนหรือปุ่มล่างคะ
ปุ่มบนค่ะหรือถ้า ใครอยากจะแบบ แบบเหมือน กดในหน้าจอก็ได้นะคะ
อืม
และก็สีฟ้า
โปรแกรมที่หนูใช้วาดรูปในคอมพิวเตอร์นี่โปรแกรมอะไรนะลูก
Edit Red Paint สาม ดี ค่ะ
ก็เข้าไปในโปรแกรม Paint ก่อนเนอะ
เชื่อ
แล้วก็ไปกดในไหนคะ
แล้ว กดไปใน Home แล้วก็กดไปได้เลย จุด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 
จุดๆเนี่ยอะไรคะ
เป็นทำให้ดูน่ารักมุ้งมิ้งขึ้น แล้วก็ฉากต้องสีเป็นเรนโบว์ด้วยเรนโบว์ทั้งหมด
ท้องฟ้าท้องฟ้าตอนนี้สีอะไรคะท้องฟ้า
ม่วงฟ้าฟ้าเขียวเหลืองแสดแดงแล้วก็มีชมพูด้วยดีกว่า ให้เป็นทุกสีของเรนโบว์ให้เรนโบว์ทั้งหมดสีเหลือง คิ้ว
ขยายหน้าจอให้เห็นชัดๆนะคะ
สีส้ม แล้วก็สีแดง อีกอย่างหนึ่งคือสีชมพู อันนั้นแหละ แล้วก็จุดจุดจุด
สวัสดีเรนโบว์น่ารักจังเลย
ว้า ว
เข้าดีกว่านะ
หนูอยากเล่นต่อ
โอ้จะวาดรูปอะไรต่อล่ะ
นะ คิวปิด
<laughs> เอาลองดูค่ะ
แม่สั่งซื้อได้ยังไงอะคะ
อ๋อ สั่งซื้อกระดานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเหรอคะ มาดูนี่ดูด้านใต้คลิปข้างล่างเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยข้างล่าง
งั้น
ชี้ข้างล่างเลย
เพื่อนๆก็สั่งได้ค่ะ ตามใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ
ตามใต้คลิปนี้เลย วิธีการสั่งซื้อกระดานอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาใส่ไว้ให้ค่ะ สนุกมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต่อมาวาดคิวปิดดีกว่า ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วก็ต้องวาดคิวปิดตัวน้อยๆลูกศร มีปีกด้วยนะ กระโปรง ขาก่อนก็แล้วกัน แล้วก็ลบตรงนี้หน่อยใส่กระโปรงเข้าไปเลย จิ๊บจิ๊บ ว้า ชุดสีขาวเพื่อนๆชอบตัวละครไหนที่มีมี่วาดอย่าลืมคอมเมนต์มาข้างใต้เลยนะคะ บ๊ายบาย